ย่างตับเนาะครับผมโอ้แซ่บๆเนาะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็สิย่างบาร์บีคิวเนาะครับผมแซ่บๆแล้วครับผมพ่อใหญ่ก็มากินน้ำคือเก่าเนาะครับผม
זה צריך צ'ילי.
ยามใดสงครามสมมติเนาะ
ตบๆเนาะครับผมตบๆ
ได้กินครับ เกี๊ยวก็ว่า
<laughs> นี่ครับผม โอ้
ใหม่ซ้ำลูกชิ้นกันเลย
แม่นแล้วข้าแต่ถ่ายวิดีโอ
ลูกชิ้นเอาออกแม่เอาออกสุกแล้วลูกชิ้นน่ะ
แซ่บๆเนาะครับผม
ดัก
דק.
ดักดัก
ปลาปลาปลา
אה,
ลูกชิ้นปลา
מצוין.
<laughs>
เออเม็ดสุยาน
แซ่บ
טוב.
ตบ
ปลาทอด
เม็ดสุยานนี่บ่ ใช่ไหมเราผมพ่อพ่อนั่น
เจ้ามาเบิ่งแนวย่างเจ้าเพีย
เออเอาสิเบิ่ง
กำลังกำลังในทีเนาะครับผม อันนี้ก็เสียบไม้เอาเนาะครับผมนี่
โอ้ย่างตับย่างตับ
ย่างตับเนาะครับผม สุดยอดแล้วครับผมเฮ็ดได้สิกินเบิดนี่คือหลายแท้
โอ้ยมันนี่ เราแม่กับสิ้นปีแล้วเลี้ยงซ้ำบัดฉลองสิ้นปีน้ำเหล้ามาแล้ว
ฉลองสิ้นปีเนาะครับผมมื้ออื่นก็เฮ็ดงานเนาะครับผมเฮ็ดงานวันจันทร์ก็หยุดอีก โอ้แผนกเติมก็เติมตลอดเนาะครับผม ยิ้มเนาะยิ้มเนาะแผนกเติมนะยิ้มเออยิ้มแน่เออจะบูดหลาย
ยิ้มแล้วข้างๆนะเห็นหน้าผู้สาวมาละ
<laughs>
เห็นผู้สาวนี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่